มากเลยบางวันฉันคนฉันเข่าเช้าก็น้ำหรือว่ามีไข่ฉันก็ฉันไข่ เท่านั้นฉันไม่กล้าฉันอะไรที่จี๊ดจี๊ดจัดจัดไอ้ว่าพัดก็อะไรไอ้น้ำโรตีผงกะหรี่อะไรไอ้ที่อย่างจี๊ดจี๊ดจัดจัดไม่กล้าฉันเลยเพราะว่าท้องมันเร็วท้องมันเร็วคือเดียวมีเรื่องเขาห้องน้ำห้องท่าห้องน้ำอินเดียก็ไอ้อย่างใหญ่ไอ้อย่างกว้างโยมหญิงซ้ายชายขวาว่ะ วาย เนี่ยมันลำบาก โยมขึ้นไปดูพระก่อนก็ได้ไปมีพระองค์ใหญ่หลวงพ่อใหญ่อยู่ข้างบนนู่น ไปขึ้นไป เดี๋ยว ก็ เดี๋ยวรถมาเอารถขึ้นไปเลยข้างบนนั่นแหละ
ครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูพระใหญ่เนาะไปเราพาไปดูกัน นะครับ ตรงนี้เขายังไม่มาครับเดี๋ยวลงมาจะพอดีเผื่อว่าลงมาระบายสีเข้ามาจะแวะดูหน่อยเนาะแต่ตอนนี้เราขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะครับ ไปดูพระองค์ใหญ่ด้านบน อยู่ทางบนนู้น ทางบนเขานู่นครับอยู่ทางบนเขานู่น พระองค์ใหญ่21 เมตรเดี๋ยวจะพาขึ้นไป เดี๋ยวเอารถขึ้นไปพากันไปดูกัน
แม่พี่ตุ้ยแล้วทำไมเอาขวดน้ำมาวางไว้อย่างนี้
ฉันวางโกโก้ให้คนฉลาดถามฉันเล่น วางโกโก้ให้คนโง่ถามเล่น
เอาคนโง่ งานคนฉลาดไปแล้วไง
<laughs> วางไว้โกโก้ให้คนโง่ถามเล่นฉะนั้นแหละไม่มีอะไร <laughs> สรุปแล้วก็มีคนโง่ถามฉันจริงๆ <laughs> อ่ะ
เธอก็ถือเอาเองไปเลย
เอาเลย เออโอ้ตาลายละ ท่านผู้ชมฉันตาลาย
แม่สายทอง แม่สายทองน้องมีแหง น้องมีแหงจัง
นี่ตรงนี้เพิ่งซื้อใหม่เนาะ
อืม เขาไม่ขายให้
หืม
เขาไม่ขายให้ก็เลย ซื้อนา10 ไร่
อืม
เอาไปแลก
อ๋อ
กับอันนี้
โอ้ซื้อนาแรกครับนี่
อันนี้แค่5 ไร่
อ๋อ
ซื้อนา13 ล้าน
ซื้อนา13 ล้านเอามาแลกกับที่แบงค์นี่
อ่า อ่า
13 ล้านบาท
เพราะว่าที่มันติดวัดไงมันจะขยายไปยิ่งไม่ได้นอกจากตรงนี้ไง เลยต้องซื้อไว้
เด้อ มา
เฉพาะแกถมดินขึ้นนี่28 ล้าน
เฉพาะดินอย่างเดียว28 ล้าน
ใช่ 15 ไร่ซื้อใหม่ซื้อที่ใหม่แล้วก็ถมดินเป็นเขา
รวยมันอันแม่นคนมันขายดินเนี่ยเนาะ
อ่า ถมดิน
ได้หลายล้านเติบอยู่คนขายดิน โอ้ยคือว่ามันตัดให้ไป
จริงมันก็เป็นที่นาธรรมดาแหละแกถมไง ถมให้เป็นเขา
มันเป็นภูเขาเลย
อ่า
เพราะว่าอย่างที่ท่านพูดผมเข้าใจอยู่ว่าท่านก็บอกไว้ว่าวันข้างหน้าเกิดเหตุเพศภัยอะไรขึ้นมานี่คือ ก็ได้มาอยู่ศาลาได้มาอยู่ที่วัดที่ทำได้ใหญ่ๆนี่ละ
อืม
ก็ได้มาอยู่ได้มาอาศัยแบบนี้ละ วันหนึ่งวันใด เกิดเหตุเพศภัยอะไรเหมือนโควิดนี่ท่านว่าเนาะโควิดลูกหลานก็มาอยู่นี่แหละมากองอยู่กับวัดนี่แหละเต็มมายะเพราะว่า
อืม
มันก็แม่นความท่านว่านี่
อยู่นี่บ่
นั่นแหละ ถ้าก็ว่าขึ้นมาอยู่กันบนวัดนี่เต็มท่านว่า เฮ็ดเอาไว้โลดใหญ่ๆนะนั่นนะท่านว่าเฮ็ดเอาไว้โลด
อืม
วันหนึ่งวันใดลูกหลานในหมู่บ้านก็ได้มาใช้อยู่นี่ละท่านก็ว่าก็ถูกของท่านนั่นแล้ว โอ้ ท่านสร้างไม่ได้งามท่าน
ไม่คิดจังว่าตอนนี้ท่านโทรศัพท์มันร้อน ถ่าย
มาพามาเบิ่งของสวยของงามของดีครับ โอ้ ทำอย่างงามเลยครับ นี่ก็คือยังไม่ทันได้แล้วดอกเนาะ อันนี้คือยังไม่ทันได้แล้วครับกำลังทำ กำลังสร้างกำลังทำครับผม